อ่านี้หมีจะมาบอกนะครับ ช่องทางการเติมเงินนะครับสำหรับ Elastic Shop นะครับ เพื่อนๆ add ไปได้เลยครับที่ Facebook เห็นไหมครับ Elastic Shop ที่มีวงสีแดงไว้นะครับ แล้วก็ ไลน์ Elastic Shop นะครับ ตรงหน้า E จะมีตัว at ด้วยนะครับ ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใบใบมีใบรับรองทะเบียนการค้าด้วยนะครับ แล้วก็เปิดมาเนี่ย อยู่ แปด ปีรับประกันนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนเติมปลอดภัยแน่นอน แล้วก็จะมีในส่วนแทบทุกเกมจะมีการเติม ยู ไอ ดี ด้วยนะครับ แล้วก็มีในส่วน ไอ ดี กับ Pass แต่ว่าส่วนใหญ่จะมี ยู ไอ ดี เพื่อนๆสามารถเติมและปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Luna Origin นะครับ วันนี้จะมาแนะนำการหาเงินเทคนิคทุกอย่างเลยในการหาเงินเป็นบาทนะ อันนี้มีคนขอมาเยอะมากโหน่าจะเป็นร้อยกว่าคอมเมนต์เลยนะ อันนี้มีจะรวบรวมมาตั้งแต่เริ่มเลยครับ มันจะมี สอง วิธีก็คือ วิธีการ รี ไอ ดี เอาชุด costume อาร์ เอส แล้วก็ชุดแล้วก็สัตว์ขี่ อาร์ เอส แต่ว่าสัตว์ขี่ อาร์ เอส ตอนนี้ราคามันตกอยู่ประมาณ ร้อยถึงสามร้อย เองนะ ตัวท็อปๆก็ประมาณ สองถึงสามร้อย ถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆสามารถรีให้ได้ชุด costume อาร์ เอส แล้วก็บวกสัตว์ขี่ อาร์ เอส เนี่ยมันจะได้ประมาณ ห้าร้อย ก็ยังขายได้อยู่นะ อ่ะเดี๋ยวหมีจะขออธิบายว่าถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบเล่นอยู่แล้ว แล้วรู้สึกว่าอยากเริ่มใหม่ช้าไหม อันนี้หมีตอบเลยไม่ช้าครับ เพราะว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าสัตว์พาหนะหรือสัตว์ขี่เนี่ยมันบวก เอ็กซ์ พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม แล้วก็ costume อาร์ เอส เนี่ยบวก เอ็กซ์ พี สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าเพื่อนๆจะได้ เอ็กซ์ พี ตอยู่อยู่กับเพื่อนๆตลอดเวลา แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ มันจะเก็บเลเวลไวมาก ตัวหลักหมีนี่ก็ไม่มี อาร์ เอส ทั้งคู่เลยนะ เลเวลแม่งเลยช้า ถ้าเกิดเทียบกับเพื่อนหมีที่มี อาร์ เอส ทั้งสองอะทั้ง costume กับสัตว์ขี่ โอ้ เอ็กซ์ พี ไวมาก แม่งเลเวลตอนนี้ไป ห้าสี่ห้าห้า แล้วอะ เพราะฉะนั้นนี่หมียังอยากยังคิดอยู่เลยว่า จะไปเล่นใหม่ดีหรือเปล่า หรือว่าจะไปซื้อดีกว่า ถ้าเกิดอันนี้หมีแนะนำเพื่อนๆนะ ถ้าคิดว่าอยากจะเล่นใหม่แล้วแบบกะจะเล่นยาวๆเนี่ย ไปซื้อเลยก็ได้ครับ สองอย่างรวมกัน สาม สี่ ห้าร้อย ได้ เอ็กซ์ พี แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ อยู่ตลอด อันนี้แหละเลเวลไวปูดปาร์ตเลยสำหรับคนที่จะเล่น แต่ถ้าเกิดคนที่จะรีขายก็หาสองก็หา ก็พยายามรีหา costume อาร์ เอส หรือว่าจะเป็นในส่วนพาหนะ อาร์ เอส แค่นั้นเองครับ ก็ได้ราคาอยู่นะ แต่จะไม่เท่าวันแรกวันแรกนี่ วันแรกนี่สัตว์ขี่ อาร์ เอส ตัวละห้าร้อยอ่ะ อืม ไอตัวเสือนี่แปดร้อยเลยมั้ง ถ้าตอนนี้ก็สองสามร้อย อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตพูดวิธีเลยแล้วกัน แล้วก็อาชีพที่ควรเลือกนะครับ มันจะทำให้ขายง่ายด้วยนะ อันดับแรกคือให้เพื่อนๆเริ่มมาก็คือเข้าบัญชี guest ก่อนเลยครับ อันดับแรก ต้องเลือกบัญชี guest นะ อันนี้มีแนะนำแล้วต้องเลือกบัญชี guest นะครับ อ่ะต่อไปก็คืออาชีพนะ จะมีแค่สามอาชีพที่คนนิยมเล่นมากสุดคือ Hunter สองก็คือ Dark Wizard สามก็คือ Sword Master อันนี้มีขอแนะนำถ้าเกิดคิดว่าจะรีขายอะนะ เอาแค่สามอาชีพนี้พอ เอาอาชีพอื่นคนไม่ค่อยรับนะหมีพูดจริงๆ เอาสามอาชีพนี้ขายได้แน่นอน จะเป็น Hunter จะเป็น Sword Master หรือว่าเป็น Dark Wizard นะครับ อ่ะมีก็เอา Dark Wizard แล้วกันขำๆไป อ่ะเขาบอกให้เราเลือก costume โอ้โหทำไม Dark Wizard มันดำขนาดนี้ กูถึงไม่ค่อยอยากเล่นไง แล้วเดี๋ยวเอ่อ แนะนำเทคนิคการรีไอดีตรงนี้เสร็จนะครับ เดี๋ยวจะมีอีกเทคนิคนึงก็คือการปั๊มเพชรฟ้าขายนะ แล้วก็ไปแลกเป็นเงินบาท คือเอาง่ายๆคลิปนี้จะเป็นคลิปคลิปเกี่ยวกับการหาเงินบาทอย่างเดียวเลย original เลยนะ เพราะว่าคนคนเขาขอมาขอเป็นคลิปเดียวเลยก็จัดไปครับ เห็นป่ะพอเวลาเราเข้าเกมมามันจะขึ้นจดหมายมาอยู่แล้ว ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบว่าเฮ้ยทำไมไม่ได้จดหมายใช่ป่ะ อันนี้มีสรุปให้เลยก็คือเพื่อนๆเคยไปรับจดหมายแล้ว ถ้าไปรับจดหมายมารอบนึงใช่ไหมครับ ถ้าเราใช้ ไอ ดี Guest เนี่ยต่อให้เราไปเข้าเซฟอื่นเนี่ยมันก็ไม่ได้จดหมายนะ แต่ว่ามันมีเทคนิคเดี๋ยวมีจะแนะนำให้นะ ไม่ใช่ลบบัญชีนะ ลบบัญชีแม่งสิบห้าวันอย่าหาทำ พอเข้ามาเสร็จเห็นไหมจดหมายอยู่ขวาล่างเพื่อนๆกดรับเลยครับแบบ easy เลยนะ แบบเข้าใจง่ายเห็นปะมันจะได้อะไรครับ มันจะได้ใบสุ่ม costume สิบแล้วก็สุ่มสัตว์เลี้ยงสามเห็นไหมเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงขออภัย เออสุ่มสัตว์ขี่สามอ่า อันนี้เดี๋ยวมีขออนุญาตพูดให้ฟังก่อน เพื่อนๆกดที่ตรงตรงขวาบนเลยเห็นไหมคำสั่งที่สองที่เป็นขวดยา เสร็จแล้วเพื่อนๆเข้าคำว่าเอาเดี๋ยวมีขออนุญาตพูดให้ฟังก่อนสำหรับคนที่อยากคนที่เล่นอยู่แล้วแต่ว่าอยากรีใหม่มันแตกต่างกันยังไงใช่ไหม เพื่อนๆกดไปที่คำว่า costume เลยครับอ่ะกดที่ว่าดูรายการเห็นไหมชุด อาร์ เอส เนี่ย costume premium เนี่ยมันจะบวก อี เอ็กซ์ พี สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมในขณะที่ว่าชุดวามันบวกแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต่าง แปดเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม แล้วก็อันที่เราควรจะต้องเอาจริงๆก็คือสัตว์พาหนะคือสัตว์ขี่นะครับ เพราะว่ามันจะบวก อี เอ็กซ์ พี ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมเนี่ยเพื่อนๆดูได้เลยเห็นไหม อี เอ็กซ์ พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่า ถ้าตอนนี้คิดจะเล่นใหม่นะหมีขอแนะนำให้ไปหาชุด costume เลย อาร์ เอส ชุดไหนก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆแล้วก็สัตว์ขี่เอาจริงเอาตัวไหนก็ใช้ไปก่อนแต่ถ้าตรงสายจะดีครับเพราะว่าเราจะได้ อี เอ็กซ์ พี ถึง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เอ้ยไม่ใช่โทษครับเท่าไหร่วะ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะ สามสิบแปดบวกห้าสิบ ถูกไหมแปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยไปกด อี เอ็กซ์ พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รัวๆนะโอ้โหเลเวลมันจะไวพุ่งมาก ถ้าเกิดสมมติเทียบกับตัว ตัวหลักของหมีใช่ไหมหมีไม่มี อาร์ เอส ทั้งสองเลยเลเวลมันก็จะช้ากว่าเยอะเลยอันนี้สำหรับผู้เล่นที่แบบว่าอยากเริ่มใหม่ไม่มีอะไรผิดถูกครับแค่ไปซื้อเลยถ้าเป็นหมีนะหมีไปซื้อเลยหรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆแบบงบไม่เยอะก็ซื้อสัตว์ขี่ อาร์ เอส ตัวหนึ่งก็ได้คนก็ขายกันอยู่ตอนนี้แค่ประมาณ ร้อยถึงสามร้อย เองนะถูก อาสัตว์ตัวที่คนนิยมสูงสุดจะมีแค่สามตัวเลยนะครับเดี๋ยวหมีบอกให้ฟังนะมีตัวไหนบ้างใช่ไหม เอ่อนี่เลยตัวแรกก็กอริลล่าเลยครับนี่กอริลล่าตัวนี้ค่อนข้างคือเพื่อนๆพยายามหา status เนี่ยให้ตรงกับอาชีพแค่นั้นเอง ถ้าเป็นนักธนูจะเป็นม้านะนักธนูจะนิยมม้าครับนี่เนี่ยไอ้นี่ม้าพาม้าพานี่ เนี่ยแก๊งม้าโคพาคูล่าเนี่ยได้หมดเลยแต่คนนิยมจริงๆน่าจะเป็นไอ้ตัวเนี้ยครับเสือไทเกียเนี่ยมันเท่ แล้วก็เสือน้อยก็นิยมครับแล้วก็รถไฟตอนนี้ราคาตกอยู่ประมาณร้อยถึงสามร้อยอ่ะเพื่อนๆก็ลองรีไปขายดูแล้วกันแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆโชคดีได้สัตว์ขี่ อาร์ เอส ตัวหนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็บวกกับ costume ที่หมีบอกเนี่ยบวกกับ costume อาร์ เอส เนี่ย ราคาสองอย่างเนี่ยไปห้าร้อยแน่นอนก็ยังมีราคาอยู่ถูกไหมถ้าเพื่อนๆดวงดีนะ อ่ะกดเลยแล้วกันทีเผลอโอ้โหไม่เฮ้ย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  อาร์ เอส ใช่ป่าวะตะกี้น่าจะใช่มั้งหมีไม่เคยเปิดได้ อาร์ เอส เลยนะ อ่ะต่อไปในการสุ่มพาหนะต่อนะครับพาหนะต่อโอ้โหถ้าเกิดกูได้ อาร์ เอส นะ กูจะไปขายแล้วไม่ใช่นะเออเรียบร้อยครับได้ B นะเห็นไหมว่ามันค่อนข้างรียากนะ อ่าเรามาดูในส่วนชุด costume นะครับเห็นป่ะชุดวาจะมันจะบวก เอ พี แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดมันเป็นชุด อาร์ เอส เนี่ยชุด costume เนี่ยมันจะบวก เอ พี สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกทักษะเจ็ดนะครับมันจะบวกเยอะกว่าเนาะ นี่โอ้โหได้ด้วยอ่ะเนี่ยดูดิอันนี้ชุด อาร์ เอส เห็นป่ะ เอ พี สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เสียดายนะถ้าเกิดตะกี้ได้สัตว์ขี่กูไปขายห้าร้อยฟินเลยนะฟินเล่เลย ใช้งานเลยครับแบบไม่ต้องคิดเห็นป่ะชุดมัน status ขึ้นเลยมันดีกว่าของวายจริง โหเสียดายดำไปหน่อยไม่ไม่ไม่ชอบ <laughs> ไม่ชอบคนดำ <laughs> อ่ะหลังจากที่ อ่ะถ้าเกิดสมมุติได้ costume มาอันนึง อาร์ เอส มาอันนึงจะไปขายร้อยหนึ่งก็มีคนเอานะ แต่ว่าเป็นไปได้เอาสัตว์ขี่จะดีกว่าเพราะว่าส่วนใหญ่คนเน้นสัตว์ขี่มากกว่าเพราะว่ามัน เอ พี ห้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างที่หมีบอกถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบกะจะเล่นใหม่นะหมีขอแนะนำให้รับสองอย่างเลยเอา costume อาร์ เอส แล้วก็สัตว์ขี่ อาร์ เอส เพราะจะ เอ็กซ์ พี ถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อย่างที่หมีบอกนะครับแล้วแล้วรับประกันเลเวลเพื่อนๆเนี่ยเล่นระยะยาวยังไงก็คุ้มกว่าตัวเก่าอันนี้อันนี้แนะนำนะ ยิ่งถ้าเกิดเพื่อนๆที่ลงทุนนะไปกดเอ่อไอเนี้ยครับยา เอ็กซ์ พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะโอ้โหเลเวลแม่งโคตรกระฉูดอะ ใบคูณมันอยู่ไหนวะอ่าเนี่ยครับนี่เห็นไหม ห้าสิบเพชรฟ้าบวก เอ พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าเพื่อนๆใส่ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหเลเวลแม่งแบบพุ่งมากเพื่อนหมีตอนนี้ไปห้าสี่ห้าห้าหมีเพิ่งห้าเอ็ดอยู่เลยตอนนี้จะห้าสองตามไม่ทันเลยนะเพราะว่าชุด costume นี่แหละเพื่อนๆลองเอาไปคิดวิเคราะห์หรือว่าจะรีขายก็ได้ อ่ะต่อไปนะครับก็คือถ้าสมมุติเราไม่เรายังไม่ได้ชุด costume อ่ะที่ เอ่อ สมมุติอันนี้เราเกลือเราไม่ได้ อาร์ เอส เลยทั้งพาหนะแล้วก็ชุด costume ทำไงครับกดขวาล่างเลยครับ เสร็จแล้วกด logout ไม่แนะนำลบบัญชีลบบัญชีต้องรอสิบห้าวันมันต้องรอตรวจสอบนะลบบัญชีเนี่ยทำได้เฉพาะวันแรกแล้วอยู่ดีทีมงานเขาแก้ปัญหาครับ อ่ะพอ logout ออกมาเนี่ย ตอนนี้เป็นบัญชี ไอ ดี guest เก่าใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวรอการเชื่อมต่อก่อนตอนนี้จะเป็น ไอ ดี guest เก่าใช่ไหมแต่ว่าทางทีมงานเขาดักไว้ก็คือสมมุติตอนนี้เพื่อนๆอยู่ อ๋อเซเวลสิบแปดใช่ป่ะเพื่อนๆจะเข้าเซฟไหนก็แล้วแต่มันจะไม่ได้ของรางวัลจะได้แค่ครั้งเดียวต่อ ไอ ดี guest วิธีแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ง่ายมากครับให้เพื่อนๆกดคำว่าเปลี่ยนบัญชีเลยเห็นไหมเออแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆที่รีรีได้สัตว์ขี่ อาร์ เอส เนี่ยให้เพื่อนๆกดคำว่าการเชื่อมต่อกับแขกเพื่อนๆเห็นซ้ายล่างไหมเชื่อมนะถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อมขึ้นมาเกิดออบัญชี ไอ ดี guest เพื่อนๆหลุดเนี่ยคือหายเลยเพราะนั้นเชื่อมแต่ว่าถ้าเกิดสมมติคนที่ไม่ได้สัตว์ขี่ อาร์ เอส ทำไงครับก็กดคำสั่งสองว่าเปลี่ยนบัญชี พอกดเปลี่ยนบัญชีเสร็จมันจะขึ้นมาสี่คำสั่งนี้ให้เพื่อนๆทำอะไรครับให้เพื่อนๆล็อกอิน Google หรือ Facebook ให้ ไอ ดี guest มันหลุดแค่นั้นเองอ่ะเดี๋ยวหมีจะล็อกอินให้ดู เห็นป่ะหมีจะล็อกอินล็อกอินเฟซเนี่ยมันจะขึ้นมาหากเข้าสู่ระบบบัญชี guest ของคุณอาจจะถูกลบก็คือเขาเตือนว่าถ้าคุณไปเข้าอะไรเห็นป่ะบัญชี guest มันก็จะเด้งให้เราตอบใช่ครับให้มันเด้งออกมาแค่นั้นเอง เห็นป่ะหมีก็จะเข้าขึ้นมาผูกกับบัญชี ผูกกับบัญชี Facebook และอาหมีทำไงต่อก็เอาออกครับ แค่นั้นเองเห็นไหมเสร็จแล้วเราก็ทำอะไรครับ นี่เข้าบัญชี guest เหมือนเดิม แค่นี้มันก็คือ ไอ ดี guest ใหม่เลย ทีนี้เพื่อนๆก็เลือกเซฟไหนก็เลยเซฟไหนก็ได้ครับ เข้าไปก็จะได้ของรางวัลเหมือนเดิมอ่ะเดี๋ยวมีทำให้ดูอ่ะเอาเอาเอ้ยมีเซฟใหม่เปิดว่ะไม่มีคนด้วยเออเฮ้ยเผื่อกูไปขายได้ว่ะอ่ะลองลอง <laughs> เฮ้อถ้าเพื่อนๆไม่เอาไม่เด้งไม่เด้งบัญชีออก ไปเข้าเซฟไหนก็แล้วแต่จะไม่ได้จะไม่ได้ใบสุ่มนะครับ อันนี้ระวังด้วยเออ Dark Wizard ไม่ชอบเลยว่ะแม่งดำหงึกเลยไม่ชอบเลย เล่น Sword Master ก็ได้อะอย่างที่มีบอกนะครับหมีแนะนำคือสามอาชีพนะสามอาชีพขายได้แน่นอน ถ้าเอาอาชีพอื่นขายยากฮะ แอล เค บี มีชื่อเหรองั้น Luckybear มีชื่อไหมเออเออไม่เอาแล้วนะครับ เอาชื่ออะไรก็เอาเถอะอ่าเราก็เข้าสู่เห็นไหมพอเราเข้าเสร็จเขาก็จะเด้งจดหมายมาเลย นี่คือทางแก้ครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเอา ไอ ดี Guest อันเดิมเนี่ยไปล็อกอินเซิร์ฟเวอร์อื่นอ่ะมันจะไม่ได้มันจะมันจะไม่ได้จดหมายนะ เพราะนั้นเพื่อนๆต้องเอาเมลให้เด้งให้ออกแค่นั้นนะครับ จบเลยอ่าเห็นไหมจดหมายก็จะกลับมาอีกแล้วเห็นไหมครับ แค่นี้เองเพื่อนๆก็สามารถรีของรางวัลได้อ่าเรามาดูกันว่าหมีจะเกลือหรือเปล่าเห็นไหมเอ่อได้สิบ costume แล้วก็ได้สุ่มพาหนะสามเหมือนเดิมนะครับ แต่จริงๆวันแรกหมีจะบอกว่ามันสุ่มสัตว์สัตว์เลี้ยงนะ แต่ว่าพอหมีทำไกด์มาเขาแก้เลย เขินจุงเบย อ่าเดี๋ยวมีขออนุญาตก่อนปิดคลิปขออัญเชิญหน่อยครับเผื่อจะโชคดีกับเขาบ้างนะชีวิตมีอะไรดวงอะไรดีๆกับเขาอ้าวเฮ้ยเมื่อกี้ยังไม่ได้ดูเลยมันได้ตัวอะไรวะโอ้โหตายแล้ว หมดครับไม่น่าได้ อาร์ เอส ตัว อ่าเสร็จแล้วก็สุ่ม costume ต่อ กดแบบไม่ต้องคิดเลยครับสิ้นคิดมากชีวิต <laughs> ไม่มีอะไรได้สักอย่างเลยครับ โอ้อ๋อได้ตัว A มาแต่ก็ไม่ได้ อาร์ เอส นะเห็นไหมพาหนะ ได้แค่ A นะครับ จบ อ่ะก็เพื่อนๆก็วนทำอย่างที่หมีบอกครับแค่นั้นเองไม่ต้องไปลบบัญชีนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆไปลบบัญชีมันจะติดแจ้ง สิบห้า วันไม่ดีครับ ไม่ดีอ่ะต่อไปก็จะเป็นในส่วนการหาเงินบาทอีกวิธีหนึ่งก็คือการตลาดนะครับฮะต่อไปนะครับคือเทคนิคนะครับ การหาของในตลาดกลางไปขายเป็นเงินบาทยังไงนะครับ อันนี้คนถามมาเยอะมากนะหมีก็ขออนุญาตพูดให้ฟังเลยแล้วกันว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับ ก็คือตลาดกลางเนี่ยนี่เพื่อนๆกดขวาบนตรงนี้เอาคำสั่งที่สามเห็นไหมครับพอมาตลาดกลางเสร็จให้เพื่อนๆลงหาของขายแค่นั้นเองครับพยายามหาของขายทุกอย่างที่ขายจะกลายเป็นเพชรฟ้าอันนี้ขายได้ป่ะอ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตแปะให้ดูก่อนเลยแล้วกันนะครับวิหาวิธีหาเงินเกมในเกมลูน่าขายของตลาดกลางเห็นไหมทำตัวเด็กหลายจอขุดแร่ทุกวัน ก็คืออันนี้พูดกันตรงๆเลยนะ ถ้าอยากปั๊มจริงๆเนี่ย อันนี้ขอแนะอันนี้ขอโปรโมท แอล ดี Player นะครับพอดีเขาจ้างนะ โปรแกรมที่เล่นแล้วลื่นที่สุดที่หมีลองมาต้องเป็น แอล ดี Player นะครับ เล่นแล้วไม่หลุดเลยปล่อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็อยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีหลุดไม่มีอะไรต้องให้เขาจริงๆนะ อ่าเขาจ้างมาก็โปรโมทนิดนึง แล้วก็ข้อที่หนึ่งเห็นไหมทำตัวเด็กหลายจอ อันนี้อยู่ที่เครื่องเพื่อนๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆเปิด แอล ดี Player ได้สัก ยี่สิบ จออยู่ที่คอมเพื่อนๆนะนะ ถ้าไหวได้ก็เปิด ยี่สิบ จอไปเลยก็ได้ครับ แล้วก็ทำตัวเด็กเนี่ยขุดแร่ทุกวัน ขุดแร่ก็คือขายยังไงใช่ไหมครับ เพื่อนๆดูวัตถุดิบตรงนี้ก่อนเลยเห็นไหมคนก็จะลงขายมัดกันเลย ห้าสิบ อย่างเงี้ย นี่นี่นี่หินทับทิมเห็นไหมฮะ นี่เห็นไหมครับ แร่ทองแดงร้อยชิ้นตกเท่าไหร่เห็นไหม นี่เห็นไหมมรกตหกสิบชิ้น ยี่สิบ แล้วก็แร่มิสลิสแร่มิสลิสห้าสิบชิ้นขายแค่ยี่สิบห้าเห็นไหมเขาจะมัดรวมกันขายอย่างนี้เลยเห็นไหมโอปอสองร้อยชิ้นขายที่สี่สิบ สี่สิบเพชรฟ้าแค่นี้ครับ ง่ายๆเลย ก็ให้ไปปั๊มตัวเด็กเลยครับ อยู่ที่เพื่อนๆไหวแค่ไหนก็มาปั๊มพวกนี้มาขายเลย สองร้อยชิ้น สี่สิบเพชรฟ้า ร้อยชิ้น ยี่สิบเพชรฟ้าอะไรก็แล้วแต่เอาต่อไปอย่างที่สามคืออย่างที่สองคือฟาร์มมอนหินจุดไฟ เอาหินจุดไฟมาขายครับ ชิ้นหนึ่งประมาณหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งถึงสองเพชรประมาณนี้นะ ตามรูปเลยอ่าต่อไปอันที่สามคือลงดันประจำวันนะครับ ลงดันประจำวันจะอยู่ที่ขวาบนนะครับ นี่ดันประจำวันนี่เราลงหา rune เลยครับ เราไหวได้เท่าไหร่ก็ไปได้ยิ่งไกลก็ยิ่งได้ของเยอะครับ เนี่ยเห็นไหมพวกอินออปชั่นอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยลงขายได้เลย แต่ว่าราคาตลาดเพื่อนๆต้องเออไปรบขอเออรบกวนเพื่อนๆไปดูราคาตลาด ของแต่ละเซิร์ฟเวอร์มันไม่มันไม่เท่ากันนะ ถ้าสุลต่านอยู่เยอะอาจจะแพงเพราะว่า demand เยอะ demand ก็คือคนดึงเยอะนะครับ อ่าต่อไปก็คือการหาของห้าสิบหก สิบดาวไปขายนะ ทำยังไงใช่ไหมครับ กดที่ตลาดกลางเหมือนเดิม อันนี้หมีบอกเทคนิคการจะดูของแบบง่ายๆ กดคำว่าทั้งหมดตรงกลางเห็นไหมครับ เสร็จแล้วกด Hunter อ่าเสร็จแล้วก็ลากของเลยครับจากเกรด C มาเกรด A เพราะว่า ของ ห้าหก เนี่ยมันจะเป็นเกรด A อ่าเพื่อนๆก็ดูราคาตลาดเลย แต่ว่าราคาตลาดจะไม่เหมือน เฮ้ยบวกเจ็ดธนูมิเทลิสแล้วว่ะ อุ้ยอันนี้อันนี้ดีแล้วเนี่ย แต่ว่าอยากได้อยาก เห็นป่ะเนี่ยเพื่อนๆดูขั้นเลขเจ็ดเนี่ยเขาเรียกว่าเจ็ดดาว มันจะเต็มทั้งหมดสิบดาวสิบดาวก็คือ max ของอาวุธนั้น เนี่ยเพื่อนๆก็ดูราคาตลาดครับแต่ละเซฟไม่เหมือนกันเนี่ยเนี่ยอย่าง ถ้าระดับเจ็ดอ่ะ อย่างถ้าเจ็ดดาวเห็นป่ะมันเขาขายอยู่ที่สี่ร้อยเจ็ด สี่ร้อยเจ็ดสิบแต่ถ้าเกิดสมมติเป็นธนูมิสลิสห้าสิบหกเนี่ยที่ระดับสิบดาวใช่ไหม เขาจะขายกันอยู่ที่ประมาณ พันห้าร้อย ถึง สี่พัน ถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถที่จะสุ่มออกมากลายเป็นธนูมิสลิสสิบดาวก็รวยเลยแค่นั้นเองครับก็ได้ สี่พัน เพชรฟ้าหน่อๆไปโอ้มีคนขายของนี่ด้วยเอาแต่เป็นของสี่สิบหกนะอันนี้ยังไม่น่าสนใจ เพื่อนๆพยายามดูของห้าหกอ่าวิธีการหาของนะครับที่สามารถประเมินให้มันติดดาวอย่างนี้ใช่ไหมให้เพื่อนๆกดที่ขวาบนเลยครับเห็นไหมดันส่วนดันประจำแล้วก็กดที่ว่า Dungeon Item เพื่อนๆเข้าไปฟาร์มเลยครับเห็นไหมมันจะมีบอกนี่ นี่กดเลยเห็นปะ ของที่ดีที่สุดมันแต่ว่ามันก็จะมีโอกาสออกธนู สี่สิบหก ด้วยครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราโชคดีออก ห้าสิบหก แล้วเวลาแล้วเวลาการประเมินเนี่ยคือของเนี่ยที่ drop มามันจะเป็นรูปอะไรเอ่ย ตรงข้างๆตรงตรงขวาล่างอ่ะของของไอคอนธนูของอาวุธ เสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็ไปกดที่อาวุธครับที่เป็นเครื่องหมายอะไรเอ่ย แต่ว่าอันนี้ของหมีทำไปหมดแล้วอะไม่มีตัวอย่างแฮะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆน่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะนี่แล้วอันนี้สมมุตินะ สมมุติเป็นไอเทมที่ยังไม่ได้ประเมินแล้วกันอยู่ขวาตรงขวาล่างเลขห้าเพื่อนๆเห็นเห็นบวกห้าป่ะอันนี้จะเป็นอะไรเอ่ย แล้วเพื่อนๆดูคำสั่งข้างล่างมันจะมีคำสั่งว่าประเมินเห็นปะ ถ้าเกิดเรากดประเมินซ้ายเนี่ยมันจะเป็นประเมินต่ำมันจะมีโอกาสสุ่มหนึ่งดาวเนี่ยออกหนึ่งถึงห้าถ้าเกิดเพื่อนๆประเมินประเมินสูงมันจะมีโอกาสสุ่มห้าถึงสิบ ก็ให้เพื่อนๆโชคดีให้สุ่มออกสิบแค่นั้นเองครับแต่ว่าจริงๆ ประเมินสักประมาณเจ็ดอ่ะมันก็ขายได้ราคาแล้วนะยิ่งเป็นอาวุธเห็นปะตะกี้ที่หมีให้ดูธนูเมทัลลิสห้าสิบหก เอ่อเจ็ดดาวขายกันสี่ร้อยเจ็ดสิบเพชรฟ้าเลยนะครับประมาณนี้นะ อ่ะต่อไปก็คือหลังจากที่เพื่อนๆ อันนี้อยู่ที่อ่ะอันอันนี้พูดแบบเทคนิคนะเอาเอาแบบเข้าใจง่ายเลยถ้าแบบขี้เกียจเก็บแร่ขี้เกียจขุดจอขี้เกียจฟาร์มมอนขี้เกียจลงดันประจำใช่ไหมอันนี้มีแนะนำเอ่อ ทำสิบ ไอ ดี เลยก็ได้เอาแบบเพื่อนหมีเลยนะอ่ะเอาแบบเพื่อนหมีเลยโหนี่ไม่ค่อยอยากบอกเคล็ดลับเลยไม่งั้นเดี๋ยว ตลาดแตกป่ะแต่ไม่เป็นไรครับการที่หมีมาบอกงี้ข้อดีก็คือว่าถ้าทำจะทำให้ของ tier สิบหรือว่าของสิบดาวขายกันเกลื่อนก็เป็นเรื่องที่ดีใช่ไหม ก็เป็นเรื่องที่ดีนะคนจะได้แบบซื้อกันถูกๆไม่ต้องแบบแย่งกันนะครับเอาวิธีทำนะอันนี้สมมุติถ้าเกิด แอล ดี player เพื่อนๆเปิดสักสิบจอไหวใช่ป่ะเพื่อนๆก็ทำสิบจอเลยแล้วทำไงครับก็มาลงดันนี้เลยเห็นไหมคือหมีจะบอกว่าดันดันมัน monster กากมากครับดันแรกอะนะดันแรก monster ออเลเวลประมาณสามสิบกว่าเองเพื่อนๆสามารถที่จะ เอาตัวอะไรเอาเอาตัวอะไรก็ได้อะให้มันเปิดฟังก์ชันเนี่ย dungeon ประจำเนี่ย dungeon item อะเพื่อนๆก็เข้าไปฟาร์มได้เลย monster level สามสิบกากมากเลือดประมาณ สามสี่ พัน เพื่อนๆก็เข้าไปฟาร์มเลยอ่ะสมมติถ้าเกิด แอล ดี player ในคอมเพื่อนๆไหวสักสิบจอก็เปิดสิบตัวลงแต่ dungeon item เลยครับ ถ้าเกิดสมมุติมันออกเป็นไอเทมอะไรเอ่ยมาเพื่อนๆก็กดประมูลเอ้ยกดประเมินเออเออหมีลืมบอกซื้อไปใบประเมินมันต้องใช้ใบประเมินด้วยนะขออภัย ใบประเมินซื้อที่ไหนใบประเมินอยู่ที่ขวาบนเลยครับเห็นคำสั่งรูปที่สองไหมอ่ะเพื่อนๆต้องไปซื้อใบประเมินก่อนนะครับ ใบประเมินจะอยู่ที่ Luna Mask นะครับนี่นี่ ถ้าเกิดประเมินสูงเนี่ยต้องใช้โทปาสห้าสิบนะครับแต่ว่าเพื่อนๆเล่นมาตอนแรกอ่ะบอทไปมันจะมีแจกอยู่สี่ห้าร้อยอยู่แล้วแล้วก็ถ้าเกิดเป็นประเมินต่ำ ห้าพัน แต่หมีไม่แนะนำนะถ้าเกิดสมมุติของห้าสิบหกอ่ะ drop มาเนี่ยในในในดัน item ใช่ไหมครับมันจะเป็นรูปอะไรเอ่ยเนี่ยให้เพื่อนๆประเมินสูงประเมินสูงอย่างเดียวเพราะว่าประเมินสูงจะมีโอกาสออกอ่ะขั้นดาวห้าถึงสิบถ้าขั้นสิบก็สบายเลยพันสองพันเพชรฟ้าดอกๆถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไปประเมินต่ำมันจะออกหนึ่งถึงหนึ่งถึงห้าซะมากกว่าโอ้ส่วนใหญ่ออกหนึ่งกับสองหมีลองมาเยอะแล้วอันนี้บอกเลยอย่าไปอย่าไปหาทำประเมินต่ำไม่คุ้ม เอาประเมินสูงไว้เชื่อหมี อ่ะทีนี้ก็คือรวยไม่รวยก็อยู่ที่เพื่อนๆแล้วว่าเพื่อนๆมีคอมพิวเตอร์ที่แรงหรือเปล่า ถ้าเกิดเพื่อนๆเปิด ยี่สิบ จอได้ก็วันๆไม่ต้องอะไรเลยครับ เข้ามาเสร็จก็ไปกดลงดันนี่เลยเนี่ยที่หมีบอกเนี่ยนะ ลงดันไอเทมกดหมดเลย สามสิบ ตัว เปิด ยี่สิบ ตัวไหวได้ก็ลงแม่งแต่ดันไอเทม ยี่สิบ ตัว เสร็จแล้วพอคือดันน่ะมันจะลงได้สองรอบ ลงรอบหนึ่งได้หนึ่งชั่วโมง เพื่อนๆก็แบบปล่อยเสร็จ ยี่สิบ ตัวลงดันหนึ่งชั่วโมง เสร็จแล้วอีกชั่วโมงนึงก็ค่อยมาดูตัวละครมันจะเด้งออกมา เพื่อนๆก็ลงอีกรอบนึง เสร็จแล้วพอเพื่อนๆลงสองรอบเด้งออกมาสองรอบใช่ไหมเพื่อนๆก็มากดประเมินไอเทมครับ แล้วเพื่อนๆก็ลุ้นเอา ถ้าเกิดสมมติมันออกมาเป็นสิบดาวสัก สองสาม ชิ้น เพื่อนๆก็สบายถูกไหมครับ เอาต่อไปวิธีขาย อันนี้หมีพูดแบบหมดเปลือกแล้วนะที่คนถามเยอะ เขาบอกบอกว่าหมีพูดกัก โอเคก็บอกหมดเลยแล้วกันอ่ะเอาต่อไปก็คือขายเพชรเป็นเงินนอกทำยังไงใช่ไหมครับ เพื่อนๆต้องไปดูในบอร์ดนะของ Luna Origin ซื้อขาย เอาหมีพูดแค่นี้แล้วกัน เพื่อนๆลองไป search ดูแล้วกัน จะมีคนลงขายเพชรฟ้าอยู่ครับ มันจะมีคนลงขายเพชรฟ้าอยู่ ก็อัตราส่วนตามนี้เลยเห็นป่ะ ขายเพชรนอกเป็นเงิน เป็นเงินใช่ไหมครับ ก็คือคนตั้งซื้อขายขยะราคาจำนวนเพชรแลกเป็นเงินบาท ทำยังไงใช่ไหม ก็กดที่ซื้อขายเหมือนกัน ก็คืออันดับแรกคือเพื่อนๆจะต้องหาคนขายก่อนในบอร์ด อันนี้เราพูดถึงว่าถ้าจะซื้อเพชรฟ้านะ เข้าไปในบอร์ดซื้อขายคนลงขายเยอะแยะ ยิ่งหมีถ้าเกิดหมีมาพูดอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวคนลงขายน่าจะเยอะ ตอนนี้อัตราซื้อขายณวันนี้คือหนึ่งบาทเท่ากับสองเพชร แต่ว่าพรุ่งนี้หมีไม่รู้ ถ้ามีคนทำเยอะก็น่าจะเพชรละเพชรมันก็จะขึ้นครับ อย่างเช่นแบบหนึ่งบาทก็คือสี่เพชรอะไรประมาณนี้นะ แต่ว่าณตอนนี้ก็คือหนึ่งบาทเท่ากับสองเพชรประมาณนี้นะ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็เข้าไปคุยเลยสมมุตินะ อันนี้สมมุติเราจะซื้อเพชรฟ้าเขา ห้าพัน เพชรฟ้าก็คือตกคือถ้าเกิดหนึ่งบาทสองเพชรนะ ก็ตกประมาณ สองพันห้าร้อย บาทถูกไหม ได้ ห้าพัน เพชรฟ้า อ่ะวิธีการซื้อนะ ห้าพัน เพชรฟ้า อันนี้หมีทำคลิปที่แล้ว แต่ว่าเพื่อนๆก็ยังบางคนยังงงอยู่ไง ก็พูดให้ฟัง เราก็หาไอเทมขยะอะไรก็ได้ครับ ขายไปเลยเห็นไหม เนี่ยเราลงไปกี่ชิ้นก็ได้ เสร็จแล้วเราก็ เราคุยกับเขาว่าเราจะซื้อเท่าไหร่อ่ะ ห้าพัน เพชรฟ้าใช่ป่ะ อ่ะนี่เห็นไหม เนี่ยเพื่อนๆก็ลงแล้วก็ลงเงิน โอ้โห แต่ ห้าพัน เพชรฟ้าแสนโกก็เจ็บเหมือนกันนะ แล้วพอเพื่อนๆลงนี่เสร็จใช่ไหมครับ เพื่อนๆก็ถ่ายรูปแล้วก็บอกกับคนนั้นไปเลย บอกว่านี่ครับผมลงไอ้ตัวนี้ แล้วก็ให้เขาดึงให้ เราก็จะได้เพชรฟ้า ห้าพัน อันนี้ไม่งงนะ เราจะได้เพชรฟ้า เพชรฟ้ามา ห้าพัน แต่ว่าเอออันนี้มีบอกนิดนึงนะ ถ้าจะซื้อกับพ่อค้าควรเช็คเครดิตเขาดีๆนะ ต้องไม่โกงนะครับ หรือถ้าเกิดเป็นไปได้หาคนกลางมา เอาคนกลางก็แอดมินในบอร์ด เอาไปว่าสนับสนุน เออแอดมินช่วยแอดมินด้วยแล้วกันเนาะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่าจะขายเป็นเงินบาทก็ทำอย่างคนขายเลยก็คือเพื่อนๆก็ทำตามวิธีที่หมีบอกอ่ะ ปั้นเพชรฟ้าเยอะๆ เสร็จแล้วเพื่อนๆไปลงบอร์ดเลย ไปลงบอร์ดผมผมขายเพชรฟ้าครับ อัตราหนึ่งต่อหนึ่งบาทเท่ากับสองเพชรแค่นี้เอง แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆก็รอคนซิปมาหรือไม่ก็เขาก็จะมาลงถามใต้คอมเมนต์พี่ครับผมขอซื้อหน่อย สองพัน เพชรฟ้าเราก็คุยกัน แล้วก็ทำตามวิธีที่หมีบอก ก็คือนัดเจอไอเทมกัน แค่นั้นครับจบอ่ะเอาเป็นว่าหมีแนะนำเยอะอ่ะหมีไม่ได้อะไรนะ แต่ว่ามีคนไปลงบอร์ดเขาขายวันนี้เขาได้ไป สองหมื่น บาทแล้วนะ เพื่อนๆลองไปลองไปคิดเอา ส่วนตัวหมีหมีคงไม่ทำเพราะว่าหมีทำหลายเกมครับทำอยู่ แปดถึงสิบ เกมนะตอนนี้ไม่มีเวลาหรอกแต่คือ แต่คืออันนี้มีคนถาม ถ้ามีคนถามหมีก็ทำให้แค่นั้นเอง คือ ไอ้วิธีการหาเงินจริงกับการหาเพชรฟ้าเนี่ยคนถามหมีเยอะมากครับหมีก็เลยเอ่อออกมารวบรวมทุกอย่างให้ เอาเอาเป็นว่าอาจจะช่วยผู้เล่นได้ไม่มากก็น้อยแล้วกันสำหรับคนที่แบบกำลังจะเริ่มเล่น Luna Origin อยากจะเริ่มใหม่ให้ดี ถ้าจะเริ่มใหม่ดีๆมีแนะนำนะกำเงินมาเลยว่าประมาณ สามร้อยห้าร้อย บาท แล้วก็ไปซื้อ ไอ ดี เลย เอาชุด costume อาร์ เอส คูณ EXP สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์เอ้ยบวก EXP สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์คูณ สามสิบแปด ก็แย่แล้ว แล้วก็ในส่วนพาหนะบวก EXP ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แค่นี้เพื่อนๆจะติดตัวตลอดเลยคือ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วเพื่อนๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆปั๊มหน่อยก็ไปกดใบคูณ EXP อย่างที่หมีบอกอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ EXP ไป หนึ่งร้อยสามสิบสาม ฟาร์มแป๊บเดียว หกสิบ หมีบอกเลย ดีกว่าดีกว่าของหมีเนี่ยหมีไม่มีเลยเว้ยเนี่ยเนี่ยหมีถึงออกมาบอกเพื่อนๆเนี่ยให้ดูเลย สัตว์เลี้ยงก็บวก EXP นะ แต่สัตว์แต่สัตว์เลี้ยงหมีได้ S เองโคตรกาก เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เห็นไหมสัตว์เลี้ยงแม่งก็มี EXP เหมือนกัน ถ้าเกิดถ้าเกิดเป็น อาร์ เอส ก็บวกเยอะกว่านี้อีก โอ้โห เกมนี้แม่งสุด แล้วก็พาหนะเห็นไหมถ้าเกิดหมีถึงบอกว่าเริ่มใหม่อ่ะเอา อาร์ เอส ไปเลยเพราะว่าอะไรเห็นไหมสัตว์ A แม่งบวก EXP แปดเปอร์เซ็นต์คือหายไป สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์อ่ะ คือกากมากจริงๆ แล้วก็ในส่วน costume เนี่ย จริงอยู่เราใส่ชุดวาก็ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมที่เขาแจก แต่ว่าถ้าเราได้ costume อาร์ เอส อ่ะ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์บวกมากกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ในระยะยาวมันดีกว่าไงเพื่อนๆ แปดเปอร์เซ็นต์ก็เยอะนะเว้ยถูกปะเออ เราได้ status มากกว่าเดิม สอง ด้วยนะครับ นั่นแหละสำหรับคนที่อยากเล่นใหม่แล้วอยากเริ่มชีวิตใหม่ก็หาชุด costume อาร์ เอส บวกสัตว์เอ่อบวกสัตว์ขี่ไปเลยสบาย ถ้าเป็นไปได้มีสัตว์เลี้ยงอีกตัวหนึ่งน่าจะดีครับ EXP พุ่งแต่สัตว์แต่สัตว์เออแต่สัตว์เลี้ยงยากอะแต่สัตว์เลี้ยงยากนะมันไม่มีใบแจกนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือวิธีการหาเงินเกมเอ่อวิธีการหาเงินจริงเกม Luna ก็ทำตามนี้เลยอ่ะเผื่อคลิปนี้มีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยแล้วกันสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะหาเงินบาท แล้วก็วิธีสำหรับคนที่เริ่มใหม่แล้วฟินเลยแน่นอนนะ EXP แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับอ่ะแล้วเจอกันนะครับ